สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม พุทธประวัติคลิปนี้นะครับเสนอตอน พระพุทธเจ้าท่านทรงตริตรึกเพื่อตรัสรู้ครับ ในตอนทรงตริตรึกเพื่อตรัสรู้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้นั่นเทียว ได้เกิดความปริวิตกขึ้นว่า อะไรหนอเป็นรสอร่อยในโลกอะไรเป็นโทษในโลกอะไรเป็นอุบายเครื่องออกไปจากโลก ภิกษุทั้งหลายความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สุขโสมนัสที่ปรารภโลกเกิดขึ้นนี้เองเป็นรสอร่อยในโลกโลกที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทรมานมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดานี้เองเป็นโทษในโลกการนำออกและการละเสียสิ้นเชิงซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินในโลกนี่เองเป็นอุบายเครื่องออกไปจากโลกได้ ภิกษุทั้งหลายตลอดเวลาเพียงไร ที่เรายังไม่รู้จักรสอร่อยของโลกว่าเป็นรสอร่อยยังไม่รู้จักโทษของโลกว่าเป็นโทษยังไม่รู้จักอุบายเครื่องออกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง ตลอดเวลาเพียงนั้นเรายังไม่รู้สึกว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวดามารพรหมหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดแล เราได้รู้จักรสอร่อยของโลกว่าเป็นรสอร่อยรู้จักโทษของโลกว่าเป็นโทษ รู้จักอุบายเครื่องออกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริงด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อนั้นเรารู้สึกว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวดามารพรหมหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ก็แลญาณทัศนะ เครื่องรู้เครื่องเห็นเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้พบเป็นที่เกิดใหม่มิได้มีอีกดังนี้ นี่คือตอนพระพุทธเจ้าท่านทรงตริตรึกเพื่อตรัสรู้ครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพุทธประวัติคลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ